สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้เราขอนำเสนอเมนูสตอนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยที่อยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาส่งมาให้เราสองกล่องใหญ่เลย หลังจากที่เราเอาไปแบ่งปันเพื่อนที่ทำงาน พี่รปภข้างล่างแล้วนะคะ ก็เหลือเอาไว้ทำกินเอง คราวนี้เมนูนี้มันก็คือสตอผัดพริกแกงใต้หมูสับกุ้งสดนะคะ สตอที่เราได้เนี่ยมันคือสตอข้าวเพื่อนๆ ซึ่งระหว่างที่เราเตรียมวัตถุดิบอ่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายเนาะว่าสายพันธุ์สตอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สตอดานและสตอข้าวมันแตกต่างกันยังไง มีประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์สตอเนี่ยแบ่งเป็นสองสายพันธุ์ คือสตอดานฝักใหญ่ไม่บิดเบี้ยว เมล็ดใหญ่เนื้อแน่น และสตอข้าว ฝักเล็กบิดเป็นเกลียว เมล็ดเล็กเนื้อกรอบหวานนะคะ ก็คือสตอที่เราจะใช้ในวันนี้แหละ สตอข้าว สตอข้าวเนี่ยหากเดินดูตามท้องตลาดจะเห็นสตอข้าวฝักเล็ก เรียวยาวเป็นเกลียว เปลือกบาง นิยมทาน เพราะเมล็ดมีกลิ่นไม่ฉุนนัก แต่เนื้อเมล็ดไม่ค่อยแน่น มีความกรอบหวานมัน เหมาะที่จะเป็นผักเหนาะค่ะ แต่ส่วนสตอดาน สตอดานจะมีฝักลักษณะตรงแบนไม่บิดเบี้ยว ฝักใหญ่ เปลือกหนา เมล็ดใหญ่ และกลิ่นฉุนกว่าสตอข้าว เมล็ดมีรสเผ็ดนิดๆ เนื้อแน่น เหมาะที่จะนำไปทำแกงผัดเผ็ดต่างๆนะคะ ประโยชน์ของสตอเนี่ย มันก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ช่วยขับลมในลำไส้ ลดน้ำตาลในเส้นเลือด ป้องกันเบาหวาน มีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่ายค่ะคราวนี้เราอะไปได้ตัวพริกแกงนะคะ ซึ่งมันผสมกะปิมาให้แล้ว แต่เราก็จะเจอจะเติมพริกไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็มีพริกเหลืองเอาไว้แต่งด้วยค่ะเพื่อนๆ พระเอกของเราก็คือพริกแกงเนี่ยนะคะ ที่เราใส่พริกจินดาและพริกเหลืองลงไปค่ะ เพื่อนๆเพิ่มความเผ็ดให้มันนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราเคยทำกินมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเนาะ เออพอเราเอามารวมกันแล้วเนี่ย เราก็มาผัดกับตัวน้ำมันเพื่อให้พริกแกงมันหอมยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะลงหมูเข้าไป แล้วก็ลวนให้ตัวหมูเนี่ยมันได้ซึมซับรสชาติของพริกแกงของเราอะนะคะ อ่ะ part แรกนะคะ เมื่อหมูสับของเราเนี่ยดึงรสพริกแกงเข้ามาแล้วนะคะ เราจะลงกุ้งลงไปค่ะ กุ้งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ วันนี้วิจะใส่สี่ตัวค่ะเพื่อนๆ แต่กุ้งเนี่ยพอเราผัดให้มันดู อ่ะ ส้มๆนิดนึงเนี่ยเราจะตักออกนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราเหมือนแบบผัดไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวกุ้งเรามันจะหดแล้วไม่น่ากินค่ะ การปรุงรสวันนี้นะคะ วิจะใช้สองส่วนหลักๆก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลใช้สองแบบค่ะ ก็คือน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลโตนดค่ะ ส่วนน้ำปลาเนี่ยเราจะใส่ค่อนข้างที่ไม่ได้แบบว่าลงแรงมือมากนะ เพราะว่าไอ้ตัวพริกแกงเนี่ยมันผสมกะปิอยู่แล้ว มันมีความเค็มของมันอยู่แล้ว เพื่อนๆก็ใส่แล้วก็ลองชิมรสชาติว่า เออ เค็มประมาณเนี้ยโอเคไหม ประมาณนั้นค่ะ พอเราพักกุ้งแล้วนะคะ เราจะตามด้วยสตอค่ะ ซึ่งสตอเนี่ยก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่าเราจะให้มันคงความมี texture หรือเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยกรอบด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็จะไม่ใช่แบบว่าเหมือนกินไปยังดิบอยู่อะนะคะ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแต่งให้หน้าตาสีสันมันน่าทานด้วยตัวข้าวโพดอ่อน พริกจินดาแดง แล้วก็พริกเหลืองที่เราตามไว้นะคะ พออาหารมันมีสีสันของผักอะค่ะ มาเพิ่มเนี่ยมันก็จะดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ พอทุกอย่างผัดกันลงตัวแล้วนะคะ เราก็จะลงกุ้งที่เราพักไว้ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าสีสันมันน่ารับประทานเนาะ คือพอเราแก่ตัวลงอ่ะ เราจะให้ความสำคัญกับอาหารค่อนข้างมากค่ะเพื่อนๆ ให้มันมีเฮลตี้ด้วย แล้วก็ได้กินผักด้วยอะค่ะ มัน เมื่อก่อนเนี่ยเราชอบกินแบบชีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่พอแบบเริ่มมาดูแลสุขภาพร่างกายอะเนาะเราก็เลยให้ความสำคัญกับผักมากยิ่งขึ้น พอมันมีผักหลากสีอ่ะ มันก็เหมือนหลอกตัวเราเองด้วยให้แบบกินอาหารแล้วรสชาติมันก็คือ เออ อร่อยดีนะ หน้าตามันดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ารสชาติมันอร่อย มันก็เหมือนแบบ เออ ทำให้อาหารมื้อนั้นน่ะ มันเป็นอาหารที่เรามีความสุขในการกินกับมันนะคะ อันนี้จะเป็นกระทะที่เราเพิ่งถอยมาจาก Lazada นะคะเพื่อนๆ ราคาไม่เท่าไหร่ค่ะ สองร้อยกว่าบาท เราจะเอามาดูไงว่ามันโอเคไหม เพราะกระทะแคมปิ้งเนี่ยเราลองทอดไข่สามรอบแล้ว ติดกระทะตลอด เราก็เลยคิดว่าอ่ะ ลองถอยตัวนี้มาละกัน สองร้อยกว่าบาทเอง เออ เพื่อนๆมันได้ผลนะ มัน ไม่ติดกระทะเลย แต่ว่าข้อเสียคือด้ามจับ ร้อนเท่าตัวกระทะเลยค่ะ คือก็เนาะของมันก็ไม่ได้ราคาสูงมาก คงไม่ได้เขาคงไม่ได้คิดตรงนี้แหละว่าด้ามจับมันก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ไข่ดาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยไปตักข้าวแล้วเอาไข่ดาวโปะข้างหน้าอีกทีหนึ่ง หน้าตาอาหารก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดูน่าทานดีนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆติดตาม แล้วก็เอ่อขอให้พลังดีๆจงมีแก่เราทุกคนในการใช้ชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ